สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอิร์นอลิสนะคะก็ในวันนี้นะคะเอิร์นก็มาอยู่ที่เซ็นทรัล
ดูอะไร
โคราชนะคะทุกคนก็ตอนนี้
เซ็นทารา
ก็กำลังหาของกินนะคะ อันนี้ก็น่ากินนะซูชิ
อ๋ออโลฮอ
กินอาหารญี่ปุ่น อันนี้เนื้อปะ
วันทุกคนถึง อันนั้นมันนั่นเลย
ไม่อยากกินญี่ปุ่นเกาหลีอะ เฮ้ยมีกุ้งด้วย
ดูดิเดี๋ยวคนอื่น
ได้ร้านอาหารที่เรา จะกินในมื้อเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า
โอ้
หน้าตาอาหารจะเป็นยังไงนะคะ
ดูค่าเสียหายวันนี้นะครับ ไม่ถึง500นะเนี่ย
ไม่ถึง500ปกติกินมือละ500นะ2 คน บางทีก็600-700บางทีก็พัน
เหมือนเรากินอาหารแบบ ริมถนนนะเนี่ย ราคาดีมาก
นี่ดูดิได้กับข้าวหลายอย่างมาก นี่คือปลาดอลลี่
ไอเอิญไปจัดจานดิ
ร้อนร้อน
อ่ะ
นี่มันบดนะคะ ดูกันนะคะว่าใครจะจ่าย คนชนะจ่าย คนชนะจ่าย
ไม่ได้คุยกันไว้อย่างนี้
เอาใหม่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 
คนชนะจ่ายนะ ไม่มีการทำ
เสียนะคะ
เหลืออยู่20ทุกคนต้องช่วยกันกดไลค์แล้วก็ subscribe นะ ตังจะได้เข้ากระเป๋าบ้าง
คนค่ะตอนนี้เราก็ กำลังจะไปโรงแรมนะคะ เราได้ของมาจากในงาน ของเซ็นทรัลด้วยนะคะงานอะไรอ่ะเธอ
ไม่รู้
งานอะไรไม่รู้ไปเล่นก็เลยได้ของตุ๊กตามานะคะไปดูทางเข้าโรงแรมอันนี้คือที่จอดรถของโรงแรมนะคะทุกคน
แล้วเราก็จ่ายตังค์
นี่รถเรา นี่คันนี้ แต่เราต้องไปล็อบบี้ก่อนเอาตังค์ไปให้เขา
ไม่จ่ายตังค์ บอกว่า จะไป กดตังค์แล้วก็
เรารอลิฟต์ไปล็อบบี้นะคะทุกคน สวัสดี อันนี้ลงแล้ว
ลอง อ๋อตอนเช้าก็เล่นได้ใช่ไหมครับ เออเล่นตอนเช้า
ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูที่พักนะคะนี่ก็คือห้องของเรา ไปเปิดประตูให้หน่อยกดออดตื้อดื้อ
เอ้ยไม่เข้าห้อง
นี่นะคะที่พักก็คือ3เตียงไปเลยดีกว่า ก็คือจองเตียงเดี่ยวไม่ได้นะคะ นี่จะให้ดูบรรยากาศ วิวแบบ คือดีอะ เห็นไหม ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะ เข้ามาหน้าห้องนะคะก็จะมี ชุด ไว้ใส่อาบน้ำใส่อะไรนี้ มีทีวีนะคะ ที่ปรับแอร์โคตรไฮเทคนี่เป็นไง นี่ให้ดูโหมดปรับไฟ เฮ้ย เจ๋งปะล่ะเจ๋งปะล่ะ ไฟเขาสวยนะ ที่นอนอันนี้ตุ๊กตาของเราสองคนนะ เพิ่งลงมาจากงานนะคะ งานในเซ็นทรัลไม่รู้งานอะไรไปเล่นเกมเราได้ตุ๊กตามานะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็น นี่ก็แช่น้ำเอาไว้2ขวด เป็นลิ้นชักนะคะก็จะมีพวกกาแฟแก้ว แล้วก็ช้อนนะคะแล้วก็กาน้ำร้อน ก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำเลย ห้องน้ำนี่สำหรับท่านผู้หญิงนะคะที่ชอบแต่งหน้านะคะ คือแบบดีอ่ะชอบอันนี้ที่สุด ห้องน้ำก็จะมีที่กั้นด้วยนะคะ เห็นปะ เท่ปะล่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ มากินขนมอะไรเอ่ย
ลิป
ขนมที่หากินยากที่สุด
ปู ว้ายร่วง
แล้วมันมาโคราชนะคะวันนี้ นี่อร่อยไหม
อืมชอบไข่เค็ม
ป่ะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดไปถ่ายรูปข้างบนชั้น 20 นะคะ เอิญก็พาทุกคนมาชั้น 20 ของโรงแรมนะคะเขาปิดไฟอ่ะ
เขาไล่แล้วนะ
ลมเย็นมากทุกคน ตอนแรกเป็น ที่นอนนะคะเขาก็เก็บแล้ว
ดู นี่แสงขาว สว่าง ปิด
เล่นอะไร
ที่เซ็นเซอร์แน่เลยข้างใต้ เท่ว่ะ
โคมไฟเท่มากนะคะ
เออ
อันนี้หลอดไฟเขาให้เรามายกดัมเบลเล่นนะคะอันเนี้ย <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เลย
อะไรคือไฟ
ก็เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปสั่งเครื่องดื่มกินนะคะ
ดื่มค่ะ แก้วละ300โอ้โห
ให้ดูตอนเขาทำเครื่องดื่มให้เรานะคะ เริ่มแรกก็ นี่แก้วไวน์มาเลยจ้า บาร์บเขาให้ เขาเรียกว่าอะไรนะสตรอเบอรี่ปะ เออนั่นแหละ
แดด300นะคะทุกคน น้ำผลไม้ที่ แก้วละ300
ตอนนี้เงินเกลี้ยงบัญชีแล้วนะ
บอกว่าไม่อร่อยเลย อย่าหากินชื่อน้ำอะไรนะ <laughs> น้ำอะไรวะ
ทุกคนช่วยกันโดเนทเข้ามาหน่อยนะ
อยากถ่ายรูปเก๋ๆนะคะก็มาถ่ายรูป ก็ประมาณนี้นะคะ ถ่ายรูปเสร็จก็เข้าห้องนอนนะคะ ตื่นเช้ามาก็ไปดูกันว่าพวกเราไปทำอะไรกันบ้างนะคะ
มีทุกคนตอนเช้าด้วยนะคะ นี่เป็นเช้าที่อากาศดีมากๆ แล้วก็หนาวมากๆนะคะ ข้างบนชั้น 20
น้ำเย็นเจี๊ยบอ่ะใช่ไหม เขาบอกว่าหนาวมาก หนาวไหม
ฮะ
หายหนาวแล้วเหรอ
โอ้แดดขนาดนี้
ให้ดูวิวก่อน อันนี้อยู่ชั้น20นะ คือแบบเห็นหมดเลย ของโคราชนะ
คลิปก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ